สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดรมนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง เหตุการณ์แผ่นดินไหวซึ่งเป็นแผ่นดินไหวที่ไม่ใช่เกิดที่ประเทศไทยด้วย เกิดที่ พม่า แต่เชื่อไหมครับ ตึกสตง มูลค่า สองพัน กว่าล้านเนี่ยถล่มนะครับถล่ม นี่ทำให้เห็นว่านะครับแล้วก็เป็นตึกเดียว ในโลกผมพูดได้เลยว่า ถล่ม จากที่แผ่นดินไหวที่ไม่ได้เกิด ในประเทศไทย นี่คือสิ่งที่เราเห็นเลยว่า นี่คือปัญหาของประเทศไทยเหมือนนักการเมืองบอกว่าเอ้ยเกษตรกรเป็นปัญหา ของรัฐบาลแต่จริงๆแล้วผมบอกเลยว่านักการเมืองเนี่ยแหละครับคือปัญหาของประเทศไทย ตั้งแต่ไม่รู้กี่ยุคกี่สมัยแล้วนะครับไม่ว่าโครงการของรัฐทุกโครงการนะครับ นักการเมืองมีส่วนเอี่ยวทุกโครงการแล้วใครเนี่ยจะเข้าไปในส่วนของ โครงการใหญ่ๆของรัฐไม่ได้เลยเพราะนักการเมืองจองไว้หมดแล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงที่ผมประสบมาด้วยตนเองผมมีบริษัทของผมด้วยเพราะฉะนั้นจะเห็นเลยแล้วผมมีลูกศิษย์หลายคนที่เป็นเจ้าของบริษัทเขาจะบอกเลยว่า เราไม่มีโอกาสเข้าไปเลยเพราะว่านักการเมือง จะตั้งบริษัทของตัวเองมาจองสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วสตงก็เช่นเดียวกันนะครับเขาพูดออกมาว่าอ๋อเราทำตามถูกต้องตามระเบียบ นักการเมืองบางคนที่ดูแลตึกเหล่านี้ก็บอกว่ามันเป็นสำนักงานเป็นตึกของสตงสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเพราะนั้นทำถูกต้องตามระเบียบแล้วก็โอกาสที่จะคอร์รัปชันเนี่ย ไม่มีเลย โอ้ให้ตายเถอะโรบิน นักการเมืองเหล่านี้ชอบพูดเรื่องโง่ๆให้คนฉลาดอย่างเราต้องโง่ตามไปด้วย เพราะว่า ถ้าไม่มีการคอร์รัปชันนะครับผมบอกไว้เลยว่า ตึกจะไม่ถล่มแล้วไม่มีผู้เสียหายเป็นร้อยๆคนที่ไม่ว่าคนไทยและคนต่างชาติที่ทำงานในตึกนี้แม้แต่นักศึกษาในอาชีวะเอง นักการเมืองเนี่ยผมว่าถ้าเอ็กซเรย์ในเลือดทั้งตัวเนี่ย คอร์รัปชันวิ่งเต็มไปหมดเลยนะครับสอนเราเสมอโตไปไม่โกงโตไปไม่ต้องคอร์รัปชันนะครับ พระองค์ท่านที่ทำโครงการ To be number one ผมว่า อย่าไปทำกับเด็กเลยต้องไปทำกับนักการเมืองกับข้าราชการเพราะว่ายาเสพติดต่างๆเนี่ยมันเกิดจากกลุ่มเหล่านี้ที่ละเลยนะครับผมย้ำเลยว่าละเลยไม่ปราบปรามแล้วสุดท้ายเราหายาเสพติดนะครับซื้อได้สะดวกเหมือน เซเว่นอีเลฟเว่น เลยครับเพราะฉะนั้นฝากเลยผมฝากนักการเมืองอย่าพูดอะไรในสิ่งที่มัน ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ เราประชาชนธรรมดาเข้าใจยากมากแล้วสุดท้ายเราเอาคอร์รัปชันคนที่คอร์รัปชันมาตรวจสอบคอร์รัปชันสุดท้ายก็บอกว่าไม่คอร์รัปชัน ทุกอย่างโปร่งใสทำถูกต้องตามระเบียบ รเก้าเคยตัดไว้นะครับผมย้ำไว้เลยว่า พระองค์ท่านบอกว่าถ้านะครับ คนที่ทำผิดระเบียบหรือทำกฎผิดกฎเกณฑ์บ้างแต่เกิดประโยชน์กับประเทศชาติ สังคมและประชาชนเนี่ยให้หลับตาข้างหนึ่งแล้วก็อย่าไปเอาผิดเขา แต่ถ้าคนที่ทำถูกต้องตามระเบียบทุกอย่างนะครับทุกอย่างเลยตามระเบียบแต่ทำให้ประเทศชาติเดือดร้อนประชาชนเดือดร้อนและสังคมเดือดร้อนเนี่ยให้จัดการเลยเพราะคนเหล่านี้คือใช้ระเบียบในการที่จะอ้างอิง ผมเคยไปนั่งกินข้าวกับ นะครับ คนจีนที่มาลงทุนในประเทศไทยเขาจะพูดเสมอว่าเขาไม่เคยกลัว นักการเมืองหรือข้าราชการไทยเลยเขาอาจจะเป็นจีนเทานะครับแต่กลุ่มเหล่านี้ ดำปิดปีเลยนะครับไม่ว่านักการเมืองข้าราชการไทยตำรวจทุกอย่างเนี่ยนะครับซื้อได้หมด ย้ำเลยว่าซื้อได้หมดเพราะฉะนั้นผมฝากเลยครับว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ ไม่ถูกต้องแล้วคุณจะรวยมากๆไปเพื่ออะไรนะครับ ประเทศจีนเนี่ยเขาจะพูดเสมอว่าเราจะรวยไปด้วยกันนั่นหมายถึงรัฐบาลรวย แล้วก็เศรษฐีก็รวยเพราะว่าเศรษฐีจะเอาเงินส่วนหนึ่งหนึ่งในสามของที่เขากำไรเนี่ยไปลงทุนและพัฒนาท้องถิ่น เพราะฉะนั้นฝากไว้เลยครับว่านักการเมืองไทยคุณจะรวยมากมายไปเพื่ออะไรคุณจะเอาที่ดินเอาสนามกอล์ฟเอาอะไรที่คุณโกง มาแบบถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย ไปมากๆเพื่ออะไรนะครับแม้แต่สวเราก็ได้ยินนะครับว่า หัวกันจน มันมันมองแล้วมันมันเป็นขบวนการอุบาทเนาะ พวกเราเนี่ยต้องยุบพรรคเลยแล้วก็จับพวกนี้ติดคุก ข้าราชการหรือนักการเมืองไทยเนี่ยถ้าอยู่ในประเทศจีนผมว่าตายหมดแล้ว เพราะเขาจัดการหมดนะครับเหมือนกับที่ คนจีนมาที่แม่สอดนะแล้วก็บอกข้าราชการไทยแล้วมองไปฝั่งพม่าแบบ คุณไม่คิดถึงนะครับประชาชนหรือประเทศชาติของคุณเหรอ คุณปล่อยให้พวกจีนเทาเหล่านี้มาหลอกลวง ประชาชนและประเทศคุณได้มากมายแล้วคุณเห็นไหมครับว่า พวกที่ทำผิดก็ถูกย้ายเห็นไหมครับว่าผู้กำกับที่ดูแลตม.ก็ย้ายแล้วสุดท้ายเป็นไงครับไปดูที่บ้านเขาสิครับ นะ ยังกับคฤหาสน์มีสนามกอล์ฟอยู่ในบ้านอีกแต่กลุ่มเหล่านี้ไม่โดนหรอกเพราะว่ากลุ่มเหล่านี้คือกลุ่มที่หารายได้ให้กับ ผู้ใหญ่ข้างบนและก็นักการเมืองต่อไปเพราะฉะนั้นฝากนักการเมืองไทยนะครับทำอะไรเพื่อประเทศชาติจริงๆนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่เสียภาษีเพราะฉะนั้นผมอยากให้ภาษีของผมเนี่ยมันไปพัฒนาประเทศ อย่างจริงจังแล้วอย่ามาพูดโกหกเราอยู่เรื่อยๆในการหาเสียงเวลาหาเสียงเพราะฉะนั้นฝากไว้เลยครับ วิทยาลัยของเรายังมีโครงการช่วยเหลือเด็กยากไร้นะครับเด็กปวช นะครับที่เรียนปวชกับเราไม่เสียค่าใช้จ่ายจบมสามเรียนปวชกับเราเจ็ดสาขาไม่ว่าไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ช่างยนต์การโรงแรมการขายการตลาดบัญชีและเทคโนโลยีดิจิตอล ค่าหอพักก็ไม่เสียนะครับแต่อาจจะเสียค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่าเก็บขยะบางส่วนปสเราก็มี